สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ พามาไหว้ หลวงพ่อทันใจครับ หลวงพ่อทันใจเราเคยได้ยินว่าท่านประดิษฐานอยู่ ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงราย เป็นที่ กราบ สักการะศรัทธาของสาธุชนทั่วไปยิ่งนัก แต่วันนี้ผมพาทุกท่านมากราบ ขอพรหลวงพ่อทันใจ ที่องค์งดงามมากๆองค์สวยงามองค์ใหญ่ เห็นสะดุดตามาแต่ไกลนะครับองค์ใหญ่งดงามนะครับ ที่วัดโพรงอากาศ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับเลยหนองจอกไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นะครับท่านขับรถจากกรุงเทพมานะครับป้ายที่เขียนว่า บางน้ำเปรี้ยว นะครับท่านเลี้ยวไปเลยครับบางน้ำเปรี้ยวครับ นะครับถ้าตรงไปฉะเชิงเทรานะครับนั่นคือเข้าเมืองครับ นี้ เราเลี้ยวไปก่อนบางน้ำเปรี้ยวเลี้ยวไปนิดเดียวก็จะมีป้ายบอกไปกราบขอพรพระพิฆเนศ ขอพรหลวงพ่อทันใจสมความปรารถนาวัดโพงอากาศ ขับรถมาสักสิบนาทีก็จะเห็น นะครับ พระเจดีย์รูปทรงอินเดียนะครับสวยงามสีทองหลวงพ่อพระพิฆเนศองค์สีชมพูนะครับเดี๋ยวเข้ามาที่วัดก็จะเห็น หลวงพ่อทันใจนะครับสวยงามมากๆนะครับเดินเข้าไปจุดธูปจุดเทียน นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนก็ ดอกไม้ธูปเทียนก็ตามกำลังศรัทธาได้นะครับปิดทองไหว้พระมีองค์จำลองอยู่ด้านล่างนะครับให้เราได้สักการะอย่างใกล้ชิด สำเร็จสมความปรารถนานะครับ นะครับก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาครับศรัทธาอย่างไรมีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำไปครับ สบายใจมีความสุขชมธรรมชาติ ข้างวัดซ้ายขวา หรือบริเวณวัดเนี่ยก็สวยงามมากๆนะครับมีท่านท้าวเวสสุวรรณโอ้ยเป็นรูปยักษ์ยืนคู่นะครับทางด้าน ตรงพระเจดีย์นะครับ ต้นไม้สีเขียว สถานที่เขาจัดไว้ได้เรียบร้อยที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เชิญชวนเชิญชวนนะครับ มาทำบุญไหว้พระด้วยกันสบายใจมีความสุขด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีอื่นๆอีกหลายอย่าง ให้เราได้ทัศนารายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็นำความเป็นสิริมงคลหลวงพ่อทันใจ แห่งวัดโพรงอากาศฉะเชิงเทรานี้มามอบ ให้ทุกท่านเป็นสิริมงคลนะครับ แวะไปไหว้พระด้วยกันนะครับ มีความสุขโชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ